ใครที่ชอบกินส้มขออีโมจิรูปส้มมาหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาป้ายยาพิกัดส้มที่เป็นส้มในโครงการส้มปลอดภัยคนไทยยิ้มได้
อุ๊ย
คนที่ชอบกินส้มแบบเราอะต้องไม่พลาดเลย แล้วในโครงการนี้เขามีส้มหลายชนิดทั้งส้มสายน้ำผึ้งส้มสายน้ำผึ้งฮักดอย
มา
แล้วก็ส้ม number one จะเยอะไปไหมคะคุณพี่ และสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีเลือกส้มให้ถูกใจ
กด save คลิปนี้ไว้ได้เลย
หลักๆเลยค่ะเลือกส้มที่มีผิวเรียบแล้วก็ตึงสะดือส้มบุ๋มเล็กน้อยต้องเลือกส้มที่ขั้วยังไม่หลุดนะคะ
สะ แล้วก็
ที่สำคัญให้เลือกส้มที่มีน้ำหนัก แล้วยิ่งถ้ามีลายแบบนี้นะคะ หวานแน่นอนเดี๋ยวมาลองชิมให้ดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่ะ
หวานเจี๊ยบ
แล้วคือที่เราชอบกินส้มเนี่ยก็เพราะว่าเขาจะมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน แล้ววิตามินซีก็คือเยอะมาก ช่วยให้ไม่ป่วยง่าย แล้วก็มีใยอาหารธรรมชาติด้วย
แถมยังช่วยทำให้ผิวใสไปอีก
สรรพคุณเยอะเกินค่ะคุณส้มโดยเฉพาะที่บ้านเรานะคะ
โดยเฉพาะ
มีเจ้าเด็กตัวจิ๋วก็เลยต้องซื้อส้มที่ปลอดภัยเป็นพิเศษ
ก็เลย
แล้วคือเราสามารถสแกนดูข้อมูลความปลอดภัยต่างๆ ได้ที่นี่เลยแมคโคร
จะเป็น
iTrace นะคะ ที่ติดอยู่ที่บรรจุภัณฑ์
คือปลอดภัยหายห่วง
แล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับ